วันนี้ข้าจะต้องพบเจอกับรักแท้
รักแท้เหรอคะ มันคืออะไร หาที่นี่มันจะมีเหรอคะ
ทำไมเจ้าพูดอย่างนั้นล่ะ
ก็ไม่รู้สิคะ หนูคิดว่าที่แบบนี้ไม่น่าจะมีรักแท้ให้กับเจ้าแม่หรอกค่ะ
ไม่อะข้าคิดว่ามี เจ้าคอยดูแล้วกัน นั่นไงข้าเจอแล้ว ชายในฝัน ผู้ขาวผ่องและบริสุทธิ์ เขาเดินมาทางนี้แล้ว เอ้ยหล่อล้ำบึกโดนใจข้าเหลือเกิน อ้าวคุณคะ มานี่สิคะ มาอยู่ในบล็อกเดียวกัน คุณชื่ออะไรเหรอคะ แล้วมากับใครเอ่ย ตายแล้ว นี่คุณอะไรคะเนี่ย
เอ้ย จะรีบไปไหนล่ะครับ มายืนเป็นเพื่อนผมก่อนอ้า เจ้าแม่ครับ
อ้าวทำไมกลับมาอีกแล้วล่ะคะ ข้าว่าคนนั้นไม่ใช่รักแท้ของข้าเอ้ย เมื่อไหร่จะเจอรักแท้ เฮ้หรือว่าจะเป็นหนุ่มรูปงามคนนั้น
คนไหนคะ
เมื่อกี้ไงข้าเห็นแล้ว นั่นไงนั่นไงหนุ่มรูปงามตรงนั้น สวัสดีจ้า มาเล่นเกมกับฉันไหม คุณวรบันใช่ไหมจ๊ะ
หวัดดีครับ ถ้าจะเล่นเกมกับผมต้องซื้อของให้ผมนะพี่
นี่ไง พี่มีของเต็มไปหมดเลยนะ ไอเทมพวกนี้เนี่ยพี่จะมอบให้เธอหมดเลย ถ้าพี่เปิดกล่องได้พี่ให้เราหมดเลย แล้วที่สำคัญ พี่จะพาเธอมาเล่นน้ำเย็นฉ่ำด้วยนะ นี่ไง ตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วย ชอบไหมล่ะ มาเล่นน้ำกับพี่ไหม เจ้าแม่อย่างข้าน่ะว่ายน้ำเก่งน่าจะบอกให้
ตกลงครับตกลง ถ้าเกิดว่าพี่พาผมผ่านแบบนี้ได้ ผมจะยอมเป็นทาสของพี่
อะไรกัน ทำไมถึงยอมกันง่ายๆแบบนั้นล่ะ ทำไมนายถึงลืมฉันได้ลงคอ
เอ้ย ฉันเลิกกับเธอไปประมาณ10 ปีแล้ว
อะไรกันเนี่ย ทำไมมาถึงได้วุ่นวายขนาดนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชนะในแบบนี้ ทุกคนจะต้องเป็นของข้าตลอดไป
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเจ้าแม่น่ะต้องมีแผนการอะไรอยู่ นายอย่าไปหลงกลเธอนะ เฮ้ย ทำไมเธอพูดอย่างนั้นน่ะ
ทำไมเจ้าบังอาจว่าข้าเป็นคนหลอกลวง
ก็เจ้าแม่หลอกลวงตลอดอะแย่แล้ว ช่วยด้วย โอ้ที่รัก
ไหนบอกว่าเจ้ามาคนเดียว ทำไมเจ้าเรียกนางว่าที่รัก
ผมจะไม่มีวันยอมแพ้ ผมจะล้างแค้นให้แฟนของผม ที่รักค่ะฉันยังไม่ตายค่ะ ฉันอยู่ตรงนี้
ในเมื่อเจ้าเลือกแฟนของเจ้าแล้ว ข้าก็จะไม่ปราณีกับเจ้าเช่นกัน มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในด่านนี้ ข้าบอกไว้ก่อนเลยว่าตาของข้าน่ะว่องไวมาก คอยดูแล้วกัน ข้าจะไม่มีวันตกลงไปหาลาวานั่นเป็นอันขาด มาค่ะทุกคน มาดูกันว่าเจ้าแม่ของเราจะผ่านในแบบนี้หรือเปล่า
นั่นมันกล่องอะไรอะ เอ้ยสวยแล้ว ฉันวิ่งไม่ทัน ที่รักคะ ไม่น่าเลยเจ้าแม่เป็นเพราะคุณแท้ๆ
อะไรกันมาโทษข้าได้อย่างไร ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยข้าแค่วิ่งไปไปมามาเท่านั้นเอง คุณมันโหดร้าย และในที่สุดฉันก็เป็นฝ่ายชนะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันคนละตากันหรือเปล่า ตาเมื่อกี้นี้ข้าชนะชัด
ๆไม่หรอกการแข่งขันมันยังไม่จบคุณต้องมาสู้กับฉันอีกหนึ่งครั้ง และนี่คือเกม Mini World CREATA นะคะทุกคนในแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดโอ้โห วิธีการเล่นนะคะทุกคนเราจะต้องทำการนะคะไปเหยียบบนบล็อกที่เป็นสีที่เขากำหนดให้ทันเวลาค่ะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะตกลงไปได้และในระหว่างการเล่นเกมนะคะเขาก็จะมีกล่องสุ่มมาให้เราได้สุ่มไอเทมต่างๆด้วยเราสามารถใช้ไอเทมรังแกเพื่อนเราได้หรือว่าผลักเพื่อนเราตกลงไปเลยก็ได้
เฮ้ยดูดิเธอวางแผนจะกำจัดพวกเรา งั้นเราอย่าไปยอมเพื่อนเราอย่าไปยอมเราต้องสู้กับเธอเดี๋ยวฉันจะผลักเธอก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้ามา โอเคทุกคนตอนนี้นะคะพี่ก็สู้กับชายหนุ่ม2คนซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นบล็อกสีดำพี่ก็สามารถยืนได้แล้วหาเก็บกองเก็บกองต่อไปเป็นสีม่วง
เฮ้ยใช่นี่มันของฉัน
เฮ้ยมันยืนได้หลายคน
ให้ฉันยืนด้วยสิโอ้ยเกือบไม่ทันนะ ดีใจจังเลยค่ะที่ได้มาเจอกับเจ้าแม่ในวันนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่ไม่มีปราณีต่อไปเป็นบล็อกสีขาวโอเคทุกคนต้องรีบวิ่งไปนะคะสีก็มีเยอะมากๆเลย
ตายแล้วค่ะ
โอเคค่ะเราสามารถกำจัดเหยื่อไปได้แล้ว1รายยังเหลืออีก2ที่เราจะต้องกำจัดในวันนี้
ไอ้สีอะไรเนี่ยสีดำโหพี่ทำไมไม่บอกผม
ทำไมพี่ต้องบอกเราด้วยเรา เหลือเวลาอีกแค่เพียง1 นาทีครึ่งเท่านั้น แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าพวกเขาสองคนนี้ก็เก่งไม่แพ้กันค่ะทุกคนต่อไปสีน้ำตาล
โอ้เกือบไปแล้ว เฮ้ยแค่นี้สบายมากเลยครับพี่
เฮ้ยพี่บอกไว้เลยนะพี่ไม่ยอมแพ้หรอกต่อไปนะคะเป็นสีม่วงโอเคอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มไปเก็บไอเทมกันแล้วก็กำจัดสองหนุ่มนี้ดีกว่าต่อไปสีน้ำตาลสีน้ำตาลหูอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอ้าวโอเครอด
แม่เจ้า
ตกลงไปแล้วหนึ่งทุกคน เหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้น เฮ้ยมันเก็บไอเทมไปแล้วโอ้ยสวยแล้วเฮ้ยมันได้อะไรไปได้อะไรไปได้อะไรอะ
ไม่บอกหรอกครับพี่
ต่อไปพี่จะเก็บก่อนพี่จะเก็บก่อนเฮ้ยสีม่วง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 โอ้ยเกือบตายทุกคนอันนี้นะคะเราสามารถขยายตัวให้ใหญ่ได้ว้าวใช้ไอเทมแล้วจ้าเอาเพื่อนอยู่ไหนเอา อุ้ยเกือบไปเกือบไปโอ้ยทุกคนพอแบบขยายร่างใหญ่แล้วมันมองลำบากนะทุกคนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอคอยดู
โอ้ย
เออแม่เจ้า
ตกคู่
ว้าวพี่คะเมื่อกี้นี้อย่าบอกนะคะว่าพี่แพ้สองคนนั้นน่ะ เฮ้ยเมื่อกี้นี้มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย งั้นตอนนี้มาประลองกันหนูไหมล่ะคะพี่
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เริ่มเล่นเกมเลยต่อไปนะคะทุกคนสีเขียวมะนาววันนี้ มา ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปไม่ทันนะทุกคนคือเราแบบตกทันทีเลยอะเราต้องวิ่งให้เร็วนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเราต้องเก็บ กล่องสุ่มด้วย
พี่คะหนูอยู่ด้วย
โอเคต่อไปสีแดงเรียบร้อยค่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งครั้งต่อไปนะคะสีที่กำลังแรนดอมก็คือ สีฟ้าสว่าง สีนี้ฟ้าอ่อนฟ้าอ่อนฟ้าอ่อน
เฮ้ยเกือบไปแล้วอะพี่คะทำไมคนนั้นเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออว่ะทุกคนทำไมผู้ชายคนนั้นเขาถึงไม่ตกลงมาทุกคนเราต้องหาไอเทมนะคะแล้วก็ไปจัดการเขาก่อนสีม่วงสีม่วงสีม่วงโอเค เห็นปะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ยืนอยู่ตรงมุมตรงนั้นซึ่งเขาไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย เราจะต้องกำจัดเขาออกจากทีมมาร่วมมือกับพี่นะ
ได้เลยค่ะพี่ไม่มีปัญหา ไหนอะคะพี่คนไหนไหนอะคะพี่
ไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนู้นเห็นยัง
ไหนคะพี่
นั่นไงยืนอยู่ตรงมุมนั้นน่ะ เห็นไหมเห็นไหมเขาไม่ยืนบนบล็อกอะไรเลยเขาก่อกำแพง
มันก็แน่นอนค่ะพี่เอ้ยพี่คะแย่แล้ว
เฮ้ยหายไปแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อนน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้หายไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่โดนโจมตีอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนายเป็นคนโจมตีใส่พี่เหรอ
นี่ไงคะพี่อยากโดนดีปะล่ะ
โอ้โห อะไรเนี่ยข้าเป็นเจ้าแม่นาคีนะเจ้าบังอาจยังไงถึงได้กล้าดีมาทำอย่างนี้กับข้า มาค่ะทุกคนเราจะไม่ยอมแพ้เดี๋ยวเราจะโจมตีเขากลับโดยการขยายร่างให้ใหญ่แล้วจัดการมันเลยอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหดูเหมือนว่าจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะคะทุกคนเอาไงดีเอาไงดีเอาไอเทมมันใหม่ดีกว่า ตอนนี้นะคะต้องอยู่ในบล็อกสีแดงก่อน เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะ เกาะกำแพงใช่ไหม พี่ไม่มีวันยอมแพ้หรอกอยู่ในสีฟ้าสว่างนี้
พี่ไม่มีทำอะไรผมได้ละครับ
เฮ้ย กล้าดียังไงถึงได้มาดูถูกพี่
ทางที่ดีพี่ช่วยผมลงมาทีครับผมติดอยู่นานแล้วเนี่ย
โอ้โหทุกคนคือติดแงกไม่ไปไหนเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดการเขานะคะดูดิน่าสงสารนะลอยอยู่บนอากาศเอาเฮ้ยลงมาได้แล้วเฉยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเราจะลงหรือไม่ลงอะสรุป
จ้างให้ผมก็ไม่ลงหรอกครับ ผมจะชนะในแมปนี้
เฮ้ย จะชนะได้ยังไง อ้าว เฮ้ย สวยแล้ว จบเกมค่ะทุกคน และแล้วนะคะ ชายคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ย ว่างๆนะคะ ก็มาประลองกับพี่ได้ใหม่นะคะทุกคน และถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ที่ UID นี้เลยนะจ๊ะ แล้ว
ก็อย่าลืมดาวน์โหลดเล่นเกม Mini World CREATA ด้วยนะ มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ
แล้วมันเล่นด้วยกันอีกนะจ๊ะ
อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลย แล้วเจอกันในเกม Mini World CREATA นะเหมียว